สวัสดีครับผม A N Channel ครับทุกคนครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับร้านถูกดีมีมาตรฐานเฟย่ามานะครับผมวันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับมาต่อเนื่องนะครับทำคลิปรายได้นะครับก็เนื่องจากที่แรกนะครับก็คือผมทำสาขาหนึ่งนะครับโชควิทยาพาณิชย์นะครับครบหนึ่งปีไปแล้วนะครับก็คือมีการสรุปรายได้อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านมาที่ partner ใหม่ที่เพิ่งผ่านมาเจอคลิปผมนะครับก็สามารถไปเปิดดูย้อนหลังนะครับในช่อง A A N Channel ของผมได้นะครับคือผมก็สรุปรายได้ทั้งปีแล้วนะครับทีนี้ก็มี เอฟ ซี บางส่วนนะครับที่อยากให้ผมทำคลิปรายได้ต่อนะครับบางท่านก็บอกให้ทำเปรียบเทียบทั้งสองสาขานะครับผมก็เลยพอดีแหละนะครับหาคอนเทนต์อยู่พอดีแล้วช่วงนี้ก็คือห่างหายจาก YouTube ไปก็ถือว่าเป็นเวลานานพอสมควรเพราะว่าตอนนี้ก็ยุ่งๆเนาะก็คือเปิดสาขาสองเนี่ย เวลาว่างไม่ไม่ค่อยจะมีมากเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็อยู่ในช่วงที่ลูกค้าบางแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่สาขาสองนะครับเฟรย่ามาร์ทนะครับผมก็เลิกงานนะครับผมมีงานประจำเนาะก็คือช่วงกลางวันก็จ้างคนขายนะครับผมก็มาเฝ้าร้านในช่วง สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผมของทุกๆวันนะครับผมก็ตอนนี้ก็ประมาณอาจจะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วคือลูกค้าเริ่มบางแล้วครับผมก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปนะครับคลิปนี้นะครับผมจะเป็นการเปรียบเทียบนะครับรายได้นะครับของสองสาขานะครับเผื่อบางท่านนะครับที่เป็น partner อยู่แล้วเนาะ เผื่ออยากจะมีสาขาที่สอง สาม สี่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับสาขาของผมนะที่เปิดมาแล้วนะครับสาขาสองผมณตอนนี้ก็คือเพิ่งเปิดได้ยังไม่ถึงเดือนนะครับก็วันที่สิบสองนี้ก็จะครบหนึ่งเดือนนะครับผมก็สิบสองมกราคมเนาะเพราะว่าผมเปิดสิบสองธันวาเปิดอย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้ก็ยี่สิบกว่าวันนะครับยังไม่ครบหนึ่งเดือนเต็มนะครับผมก็ยอดขายก็บางวันก็ถึงหมื่นบางวันก็ไม่ถึงหมื่นนะครับแต่เฉลี่ยแล้วก็ถึงหมื่นอยู่นะครับผมการค้าขายนะครับบางบางวันก็ถึงเป้าบางวันก็ไม่ถึงเป้าบางวันได้น้อยบางวันได้มากก็คือการค้าขายเนาะก็ต้องอทำใจในข้อนี้ไปนะครับผมจะให้แบบปังๆทุกวันเลยก็คงไม่ใช่นะครับผมวันนี้นะครับผมก็ถือขออนุญาตนะครับถือโอกาสนะครับมาทำคลิปนะครับสองสาขานะเปรียบเทียบรายได้นะครับผมแต่ก่อนอื่นที่จะไปรับฟังรับชมนะครับฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์รัวๆให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับและขอกันทุกคลิปเลยครับผมขอกันเหมือนเดิมเนาะว่าที่ partner ท่านไหนนะครับที่ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมเป็น partner กับร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับก็รบกวนนะครับสายร้านแนะนำให้หน่อยเนาะจะเป็นโชควิทยาพาณิชย์หรือว่าเฟรย่ามาร์ทก็ดีนะครับก็สองสาขานี้นะครับก็ถ้าจะกรุณานะครับก็รบกวนท่านนะครับใส่เครดิตให้หน่อยเนาะแนะนำฟรีนะครับทุกอย่างก็คืออ่าผมจะแนะนำท่านนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่การสมัคร ขั้นตอนการสมัครแล้วก็ในเรื่องของการดำเนินร้านการดำเนินเอกสารต่างๆเนี่ยถ้าใส่ให้จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับของโชควิทยาพาณิชย์นะครับก็คือโชควิทยาพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับรหัส ที ดี อ่า ที เอช ศูนย์ศูนย์สองสี่หกแปดนะครับรหัสของทางเฟย่ามาร์ทกับจังหวัดกาฬสินธุ์เหมือนกันนะครับก็ ที ดี ศูนย์ศูนย์สามแปดเจ็ดแปดเก้า นะครับผมก็ขึ้นตรงหน้าจอเลยนะครับผมก็ช่องทางการติดต่อผมก็อยู่ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะนะครับ ก็ผมขออนุญาตทำเป็นตารางแล้วกันนะครับจะได้ดูง่ายๆนะครับผมก็อ่า โชวิยาโชวิยากับเฟย่ามานะครับก็คือวันที่เปิดเนี่ยก็คือผมเทียบในคลิปแรกนะครับจะได้เห็นภาพในคลิปต่อไปผมก็จะตัดอาอาจจะคงไว้หรือว่าอาจจะไม่ได้กล่าวถึงนะครับก็คืออยากให้เห็นภาพชัดเจนนะครับก็คือโชวิยาโชวิยาพานี่เนี่ยเปิดมาหนึ่งปีเศษแล้วนะครับก็คือยี่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับแล้วก็เฟย่ามาเนี่ยเพิ่งเปิดสิบสองธันวาคมสองห้าหกห้าที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่เองนะครับแล้วก็ ในช่องที่สองนะครับจำนวนวันที่เปิดนะครับก็คือโชวิยาโชวิยาเนี่ยเอ้ยขออนุญาตเป็นสาขาหนึ่งสาขาสองแล้วกันเนาะเพราะว่ามันชื่อมันยาวนะครับผมก็ สาขาหนึ่งนะคือเปิดเต็มเดือนสามสิบเอ็ดวันแล้วก็สาขาสองเปิดยี่สิบวันนะครับยอดขายสาขาหนึ่งนะครับประจำเดือนธันวานะครับผมสองห้าหกห้าเนาะก็คือออกเงินปันผลได้ก็คือเจ็ดมกรานะครับผมสองห้าหกหกนะครับ ก็ ยอดขายนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะครับอันนี้สาขาหนึ่งสาขาสองยอดขายยี่สิบวันอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยสิบหก บาทนะครับ มาเฉลี่ยต่อวันบ้างนะครับทุกท่านสาขาหนึ่งเฉลี่ยยอดขายวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับเกือบ สองหมื่น นะครับอีกเจ็ดบาทก็ครบ สองหมื่น ต่อวันนะครับผม สาขาสองนะครับอยู่ที่เฉลี่ยอยู่วันที่ อยู่วันละ หนึ่งหมื่นสองพัน เกือบ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับต่อวันเนาะนะครับมาดูนะครับปันผลนะครับกำไรจากทาง ที ดี ที่ยังไม่ได้หักนะครับอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผม ก็จะอยู่ที่นะครับสาขาหนึ่ง เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับสาขาสอง สามหมื่นสามพัน จะเห็นได้ว่านะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับของสาขาหนึ่งยอดขายประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับทุกคนแต่ปันผลได้เท่าๆกับ อของเดือนธันวาคมนะซึ่งทั้งตั้งแต่เปิดมานะครับเพิ่งแตะ หกแสน ก็คือเมื่อเดือนธันวาเมื่อกี้อาจจะเป็นในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็ เป็นในช่วงของการขายแอลกอฮอล์ซะส่วนใหญ่นะครับมันเลยทำให้ปันผล ในรอบนี้นะครับได้เท่าๆกับยอดขาย ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับผมมาดูในส่วนของเปอร์เซ็นต์การขายก็คือจากทางบริษัทที่มีการโฆษณาเนาะมีการที่จะ ให้ข้อมูลแล้วกันนะครับก็เขาก็บอกว่าประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทีนี้สาขาหนึ่งนะครับหนึ่งปีที่ผ่านมาเมื่อกี้ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะครับแต่ เมื่อเดือนธันวาคมเมื่อกี้นะครับตกไปอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ ก็เกือบ สิบสอง แหละนะครับแต่ก็คือปกติก็คือ สิบสอง จุดกว่าๆนะครับ ก็อาจจะเป็นด้วยแอลกอฮอล์แหละนะครับมาดูสาขาสองนะครับ สิบสองจุดหนึ่งสอง นะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของสาขาสองเนี่ยคิดว่าได้น้อยกว่าสาขาหนึ่งนะเพราะว่าสาขาหนึ่งไม่ต่ำกว่า สิบสามจุด สี่จุดห้าจุดหก นะครับก็อาจจะเป็นแอลกอฮอล์ในช่วงปีใหม่ด้วยแหละนะครับอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับมาทีนี้มาดูการหักส่วนแบ่งจากทาง ที ดี บ้างนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่พูดถึงนะครับก็คือได้กำไรมาก็มาหารก็มาหารก็มาแบ่งกันไม่ใช่มาหารนะครับมาแบ่งกัน สิบแปด แปด สิบห้า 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 ก็เป็นของของถูกดีนะครับ สิบแปด สิบห้า ก็คือของเราแต่เราต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ สาขาหนึ่งโดนหักไปหักไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาท ถ้าเอาตัวเลขคูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆไม่ได้ตัวนี้นะครับมันได้น้อยกว่านี้แต่ไม่รู้ว่าด้วยเหตุประการใดอาจจะเป็นภาษีโน่นนี่นั่นอันนี้ไม่ทราบนะครับเคยถามไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรก็คือยอมรับได้เนาะ มาดูสาขาสองนะครับโดนหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไป ห้าพันยี่สิบสี่ บาทนะครับ มาดู แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเรานะครับสาขาหนึ่งอยู่ที่ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับสาขาสองอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหกสิบเอ็ด บาทนะครับผมทีนี้มาดูค่าใช้จ่ายนะครับของเป็นค่าถุงค่าเน็ตค่ากระดาษปริ้นนะครับ อของสาขาหนึ่งจะอยู่อยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับสาขาสอง สี่พันแปดร้อยห้าสิบแปดจุดแปดเก้า แต่ นโยบายใหม่ของทางบริษัทนะปกตินะเขาจะหักในเดือนแรกนะครับของค่าตะกร้าค่า ผ้าเอี้ยมหรือเปล่าสีแดงแล้วก็ค่าอะไรต่างๆที่เป็นการเปิดร้านใหม่ค่ะทางดับเพลิงอะไรอย่างนี้นะครับเขาจะหักไปในเดือนแรกแต่อาจจะโดน มีการร้องเรียนกันเกิดขึ้นว่าเดือนแรกมันไม่พอค่าจ่ายโน่นนั่นนี่ถูกดีก็อาจจะเลื่อนไปหักไปเดือนถัดไปนะครับอันนี้ก็คือเขาเลยโอนคืนมาเหมือนเดิมนะครับยังไม่หักในเดือนนี้นะครับคิดว่าเดือนหน้าน่าจะโดนหักนะครับ สี่พันแปดร้อย ตัวนี้อาจจะบวกกับค่าถุงที่ผมเพิ่งสั่งไปนะครับก็จะประมาณ ห้าถึงหกพัน ได้เลยทีเดียวเนาะนะครับ ทีนี้มาดูหลังจากหักลบกับทางบริษัทแล้วนะครับจะเหลืออยู่ที่ห้าสาขาหนึ่งนะครับ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด บาทแล้วก็สาขาสองจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับผม รวมแล้วนะครับทั้งสองสาขาหลังจากหักนะครับ แปดหมื่นหกพัน นะครับโดยประมาณนะครับผม ก็มาดูค่าใช้จ่ายในส่วนของเราบ้างนะครับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในส่วนของเราที่บอกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราต้องรับผิดชอบทั้งหมดนะครับ ค่าน้ำค่าไฟค่าลูกจ้างค่าภาษีแวตนะครับภาษีเงินได้ด้วยนะครับก็คือในส่วนนี้ถูกดีเขาไม่รับผิดชอบนะครับเขาให้เรารับผิดชอบเนาะมาดูค่าผ่อนธนาคารของสาขาหนึ่งนะครับ เก้าพันสี่ร้อย นะแต่สาขาสองไม่ได้กู้กับทางถูกดีนะครับกู้จากแหล่งอื่นนะครับแต่นี่คืออ่าไม่ได้ไม่ได้ถูกนำมาคิดเนาะนะครับก็อาจจะไปคิดในส่วนถัดไปแต่ไม่ได้มาคิดในส่วนนี้นะครับเพราะว่า มันเป็นการกู้สหกรณ์นะครับซึ่งมูลค่ายังไม่ทราบตัวเลขชัดเจนแต่เดี๋ยว จะไป แบ่งหารเพราะว่ามันมีในส่วนของสินเชื่อในส่วนอื่นด้วยนะครับก็เลยยังแบ่งชำระออกออกยังไม่ถูกต้องออกยังไม่ได้นะครับแต่จริงๆก็ก็ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน นะครับ ห้าถึงเจ็ดพัน ไม่เกินนี้นะครับเพราะว่ามันผ่อนนานนะครับทีนี้มาดูค่าจ้างนะครับสาขาแรกจะตกอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับสาขาสองอยู่ที่ หกพันหกร้อย สาขาสองนะครับก็คือจ้างทั้งวันเนาะก็จ้างวันละสี่ร้อยครับผมก็เริ่มงาน เจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาครับผมก็ไม่มีเวลาพักนะครับก็คือทำงานตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง สิบแปดนาฬิกาเลยนะครับก็คือข้าวก็ไม่ได้เลี้ยงนะครับก็เลยให้เขาอยู่ที่วันละสี่ร้อยนะครับถ้ามีพิเศษก็เพิ่มห้าสิบบาทเพิ่มไปหนึ่งร้อยแล้วแต่เห็นสมควรนะครับ ต่อมามาดูค่าไฟนะครับสาขาที่หนึ่งนะครับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทนะครับสาขาที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันห้ ร้อยสามสิบ กว่าบาทนะครับ แต่ผมจำตัวเลขกลมไม่ได้ทำบิลค่าไฟหายนะครับผมแต่จ่ายแล้วนะนะครับแต่ทำหายเนาะแล้วก็มาดูค่าน้ำครับของสาขาหนึ่งอยู่ที่ห้าสิบ บาท สาขาสองเดือนละยี่สิบ บาทนะเป็นเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับก็คือเดือนละยี่สิบนะครับ มาดูค่าภาษีแวตก็คือยอดขายประมาณหกแสนเอ็ดเนี่ยผมตีไปประมาณที่ สามพันหกร้อย นะครับทุกคนโดยคร่าวๆนะครับเพราะว่ายังไม่ถึงอ่ายังยังไม่ได้คีย์เพราะว่าทางบริษัทยังไม่ส่งข้อมูลให้ผมเลยกะที่ประมาณนี้นะครับแล้วก็สาขาสองผมกะไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ทีนี้มาดู ค่าใช้จ่ายที่เราหักไปเมื่อกี้ที่เราพูดคุยกันเมื่อกี้นะครับที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้สาขาหนึ่งรวมอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะครับสาขาสองหักอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย นะครับ ทีนี้มาดูยอดเหลือรับสุทธินะครับ ยอดยกมานะครับสาขาหนึ่ง ห้าหมื่นแปดพัน สาขาสอง สองหมื่นเจ็ดพัน เอามาลบสองสาขาหนึ่ง ห้าหมื่นแปดพัน ลบ สองหมื่นห้าพัน เหลืออยู่ที่ สามหมื่นสามพันแปดร้อย สามหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทนะครับแล้วสาขาสอง สองหมื่นเจ็ดพัน ลบ เก้าพันหกร้อย นะครับเหลือที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับที่เหลือเข้ากระเป๋านะครับแต่ที่เราจะไปบริหารจัดการในส่วนอื่นนั้นก็ในส่วน ที่เราพิจารณานะครับ มาดูรายรับต่อวันที่เฉลี่ยนะครับสาขาหนึ่งเฉลี่ยที่หนึ่งวันละ หนึ่งพันเก้าสิบสอง บาทสาขาสองเฉลี่ยที่หนึ่ง สาขาสองเฉลี่ยที่วันละเก้าร้อยสิบห้าบาทนะครับผมก็ ลองพินิจพิจารณาดูนะครับทุกท่าน มันมีหลายๆท่านนะครับที่ทักมาถามว่าถ้าเกิดฉันจะลาออกจากงานเนี่ย มันจะคุ้มไหมถ้ามาทำฉันจะเช่าที่ทำมันจะคุ้มไหมนู่นนั่นนี่ลองเอาข้อมูลของผมเป็นประกอบการพิจารณาดูนะครับ สาขาหนึ่งก็คือประมาณเก้าร้อยกว่าหลังคายอดขายก็เกือบเกือบ สองหมื่น ต่อวันนะในเดือนธันวาแล้วก็สาขาสองเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยกว่าหลังคาเกือบสองร้อยเป็นทางผ่านนะครับเป็นทางเชื่อมระหว่างอำเภอไปจังหวัดนะครับอำเภอต่ออำเภอแล้วอำเภอต่อจังหวัดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขาจรบ้างแล้วก็คนในครอบคนในชุมชนบ้างกำลังซื้ออ่า จะอยู่ที่ถ้าเป็นชุมชนส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดพัน นะแต่ถ้ามีขาจรหรือว่ามีอ่าถ้าในชุมชนเนี่ยมีการสังสรรค์กันเกิดขึ้นมันก็จะถึงหมื่นนะครับในบางวัน ก็คือในส่วนมุมมองของผมเนาะสาขาสองเนี่ยนะครับก็คือมันเป็นอาชีพเสริมนะทุกคนคือสำหรับผมนะมันเป็นอาชีพเสริมสำหรับตัวผมเองนะครับผมมีงานประจำอยู่แล้วนะครับมันการทำถูกดีสาขาสองเพิ่มขึ้นนะครับมันเป็นอ่าคือจุดประสงค์ผมมันเป็นอาชีพเสริมได้น้อยได้มากก็ดีกว่าติดลบนะครับขอแค่มีค่าจ่ายค่าลูกจ้างจ่ายค่าไฟจ่ายค่าอะไรต่างๆขอแค่อ่าเหลือให้ซื้อกับข้าวหรือว่าแบบ เหลือพอได้เก็บนิดหน่อยก็โอเคแล้วเพราะว่าก็คืออย่างที่บอกไปมันเป็นรายได้เสริมนะเพราะว่าผมก็ทำหลายๆอย่างรวมกันมีรายรับหลายทางก็คือย่อมดีกว่าทางเดียวเสมอผมคิดแบบนี้เสมอนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดอีกสาขาหนึ่งตัดสินใจลงทุนนะครับอ่าทำ ปลูกใหม่เลยนะครับของตรงนี้นะครับก็คือสร้างขึ้นใหม่เลยนะครับก็ใช้งบประมาณทั้งรวม ทั้งรวมในการมัดจำแล้วก็ประมาณ เจ็ดแสนนะทุกคนก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่เราสามารถ control ควบคุมได้ผ่านกล้องวงจรปิดผ่านการโทรศัพท์นะครับแล้วก็มาขายเองตอนเช้าตรู่แล้วก็ตอนหลังเลิกงานนะครับผมเพราะว่าที่ทำงานผมอยู่แถวนี้นะครับก็ลองพินิจพิจารณาดูครับสำหรับกลุ่มข้าราชการหรือกลุ่มพนักงานประจำที่อยากมีรายได้เสริมนะครับก็ลองเอาคลิปผมไปพิจารณาดูนะครับ ก็คงต้องนำมาฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะก็เหมือนเดิมครับถ้าชอบถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A and N Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์รัวๆให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะแล้วก็ขอกันทุกคลิปเลยนะครับผมขอกันเหมือนเดิมนะครับว่าที่ partner ท่านไหนนะครับที่ตัดสินใจสมัครเข้าร่วมเป็น partner กับร้านถูกดีมีมาตรฐานแล้วนะครับก็รบกวนนะครับใส่ร้านแนะนำให้หน่อยเนาะจะเป็นโชควิทยาเองก็ดีหรือว่าเฟรย่ามาร์ทเองก็ดีทั้งสองที่อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เหมือนกันนะครับโชควิทยาพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์รหัส ที เอส ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด นะครับแล้วก็เฟรย่ามาร์ทจังหวัดกาฬสินธุ์รหัส ที ดี ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด เจ็ด แปด เก้า นะครับดังข้อมูลขึ้นหน้าจอนะครับผมจะแนะนำท่านนะครับทุกขั้นตอนเลยทำตั้งแต่สมัครเปิดร้านแล้วก็เปิดร้านแล้วนะครับ มีปัญหาหรือว่ามีการติดขัดในส่วนไหนในการขายสินค้านะครับในการดำเนินร้านนะครับก็สามารถคือผมเนี่ยจะแนะนำนะครับไปตลอดเลยนะเป็นพันธมิตรกันนะผมก็จะมีกลุ่มไลน์นะครับผมก็จะดึงเข้ากลุ่มไลน์ในส่วนกลุ่มไลน์ผมนะมีมีปัญหาอะไรมาแชร์กันนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าท่านใส่ข้อมูลให้นะครับแนะนำฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับผมขอแค่ให้เครดิตแนะนำฟรีขอแค่ให้เครดิตกันก็พอนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ